สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ เรามาต่อวงจรจุดระเบิดกันนะครับ คาวาซากิยังอยู่ที่คาวาซากินะครับ ลีโอ สตาร์ นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ รถสองจังหวะ ที่ออกมาคู่ๆกับโนวา ค่าย Honda ก็มีโนวา โนวาแดชนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เป็นรถสองจังหวะ ของค่ายคาวาซากิ วงจรจุดระเบิดเป็นยังไงนะครับ คิดว่าน่าจะพอมีรถนะครับรุ่นนี้ ไฟไม่ออกหัวเทียนสตาร์ทไม่ได้นะครับ เรามาศึกษาเรียนรู้วงจรจุดระเบิดกันนะครับ วงจรรวม มันมันเยอะนะครับ เอาแยกออกมาวงจรจุดระเบิดอย่างเดียวนะครับ ที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ แผ่นชาร์จนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นการจุดระเบิดแบบกระแสตรงนะครับ มีตารางวัดแผ่นชาร์จให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวงจรจุดระเบิดกันก่อนนะครับ ท่านจะได้เห็นสีสายไฟด้วยนะครับ นี่วงจรจุดระเบิดนะครับ อ่า อ่าอันนี้คือล้อแม่เหล็กนะครับ อันนี้คือ pulser coil นะครับ หรือ ผมก็พูดแต่ pulser coil ตั้งนาน อาจจะมีคอมเมนต์เข้ามาอีกว่า pick up coil อันเดียวกันไหมครับ อันเดียวกันนะครับ ก็คือคอยเล็กนะครับ ผลิตไฟขึ้นมาน้อยนะครับ แต่ว่าเพียงพอสำหรับกล่องนะครับ กล่อง ซี ดี ไอ นะครับ pulser coil สามถึงสี่ โวลต์ ไม่น่าเกิน สี่ โวลต์นะครับ แล้วแต่รอบเครื่องนะครับ ใช้แท็บบนล้อแม่เหล็กตัดผ่านนะครับ ใช้เหล็กตัดผ่านแม่เหล็กนะครับ แต่ตัวนี้ใช้แม่เหล็กตัดผ่านนะครับ pick up coil อยู่ด้านนอกนะครับล้อแม่เหล็กครอบไว้ คอยข้างในคอยแสงนะครับ แต่ว่าเอ้ยคอยชาร์จนะครับ คอยตัวนี้ที่อยู่ล้อแม่เหล็กครอบอยู่ผลิตไฟฟ้าขึ้นมาเป็นกระแสสลับนะครับ pick up coil นี่ก็กระแสสลับนะครับธรรมชาตินะครับ ขึ้นมาคาวาซากิมี แบ่งนะครับอาจจะไม่ครึ่งนะครับครึ่งครึ่ง อยู่ ขดเดียวกันแต่ทับกันอยู่นะครับ ขึ้นมาสีเหลืองกับสีชมพูนะครับเข้าแผ่นชาร์จนะครับ regulator rectifier แผ่นชาร์จมีสี่ขั้วนะครับ ดำเหลืองรวมลง ground นะครับ ไอแสงสว่างเขาไม่โชว์ให้เห็นนะครับแต่ว่ามันมาเกี่ยวข้องกับจุดระเบิดเส้นหนึ่งนะครับก็คือเส้น สีชมพูนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็แปลงเป็นกระแสตรงนะครับ ออกเป็นสีขาวนะครับไว้นะครับ W น่าจะเป็นสีขาวนะครับ ก็จะต่อไป ก่อนฟิวส์นะครับเพื่อจะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่พอมันเต็มแล้วมันก็ จะวิ่งย้อนกลับมาก็คือกลายเป็นสองแหล่งพลังงานนะครับ เพราะว่าก็ต้องทำเผื่อนะครับ ถ้าไม่มี regulator เลยมีแต่แบตแบตเตอรี่หมด เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้า ระหว่างติดเครื่องยนต์นะครับถ้าแบตเตอรี่เต็ม นะครับ ถอดเช็คได้เลยนะครับ regulator เครื่องยนต์ก็ไม่ดับนะครับ ถอดเช็คหมายความว่าถอดแจ็คออกวัดสีขาวเนี่ยมีไฟมาหรือเปล่านะครับ ไฟที่มาจากแบตเตอรี่ขั้วลบลงโครงก็คือดำเหลืองคาวาซากิ ground ดำเหลืองนะครับ ขั้วบวกเป็นแดงผ่านฟิวส์สิบแอมป์สิบห้าแอมป์ก็แล้วแต่นะครับ ออกมาเป็นสีขาวมาไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ ออกจากเข้าสวิตช์กุญแจแล้วออกเป็นสี B B นี่คือดำนะครับ น่าจะเป็นดำนะครับ แล้วก็ไปสวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับดับเครื่องออกจากสวิตช์แฮนด์ เป็น ดำขาวนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ ใช้สวิตช์สองตัวตัดไฟนะครับ ก่อนที่จะส่งเข้ากล่อง ซี ดี ไอ เมื่อกล่อง ซี ดี ไอ โดนตัดไฟ อ้าวไม่คุ้นเคยกับคาวาไปเปิดกุญแจนะครับ ยืมรถเพื่อนไปซื้อเหล้า เปิดกุญแจ เพื่อนเมาแล้วนะครับสวิตช์แฮนด์ไม่เปิดนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับไฟไปกล่องไม่ได้นั่นเอง อพอเพื่อนสลืมสลือ เอ้ยเปิดสวิตช์แฮนด์ด้วยเออ เครื่องยนต์ก็จะติดนะครับไฟข้ามไปทั้งสองตัวเมื่อมันมีอย่างนี้นะครับปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้น อ่าเดี๋ยวพูดทีหลังนะครับ เข้ากล่องไปดำขาวนะครับ แล้วก็มาเข้ากล่องอีกสองเส้นเลยนะครับก็คือ Pick up coil pulser coil นะครับเขียวขาว นะครับขาวเหลือง นะครับ ไม่ได้ผ่านไหนเลยครับขึ้นมาจากเครื่องยนต์นะครับมีสายสองสีนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนมาที่กล่องเลย เพื่อ มากำหนดตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ในองศาที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่เขาติดมั่วๆนะครับตรงนี้ pulser coil จะโดนล็อกตำแหน่งไว้แล้วเพราะว่าล้อแม่เหล็กนะมีลิ่มล็อกตำแหน่งนะครับมีแท็บอยู่ตรงไหนมันก็จะตัดให้พอดีพอดีนะครับวิศวกรออกแบบมาพอดี นะครับ ได้ตำแหน่งพอดี ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องช็อตรอบขาดในนะครับของขดลวดของสายไฟนะครับ ไปรอที่กล่องแล้วนะครับไป trig นะครับหน้าที่ไป เปิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในนะครับพวกทรานซิสเตอร์พวก MOSFET พวก เอส ซี อาร์ ก็แล้วแต่วงจรที่ออกแบบนะครับ แล้วก็จะมีสาย ไปคอยหัวเทียนคือ เขียวแดง นะครับ แล้วก็ดำเหลืองนะครับ คอยไปสองเส้นนะดำเหลืองก็คือ ground นะครับ แล้วก็เขียวแดงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับบางทีคาวาซากิค่ายเดียวกันคนละรุ่นก็สีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สีสายไฟจะทำให้ท่านทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็ดูเป็นรุ่นๆไปนะครับดูคลิปนะครับแก้ไขเป็นรุ่นๆไปนะครับ คอยนี้ก็มีหน้าที่ step up มาแปลงไฟขึ้นนะครับ แปลงไฟขึ้นมหาศาลเลยนะครับ สองสามหมื่นโวลต์นะครับ เพื่อจะได้มีแรงไปกระโดดที่ หัวเทียนนะครับหัวเทียนก็อยู่ใน ห้องที่มีแรงดันแรงอัดอากาศแล้วก็ไหนจะเจอเขม่าไหนจะหลายอย่างก็ต้องใช้แรงดันสูงนะครับ ไม่ให้หัวเทียนบอดง่ายเกินไปนะครับก็ต้องต้องแปลงให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าไฟที่มาจากกล่องนี้ไม่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เส้นเขียวแดงไม่ว่าค่ายไหนนะครับ กล่องนี้มันผลิตไฟออกมาได้ประมาณนี้นะครับ อ้าวมาดูปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ พี่รถผมไม่มีไฟออกหัวเทียนสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เบื้องต้นเลยนะในในเมื่อเป็น ดี ซี ซี ดี ไอ นะครับ เพื่อกระชับปัญหานะครับ หาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต้อง มีไฟนะครับ ถามว่า คอมเมนต์มาถามผมสตาร์ทไม่ติดพอ ไลน์มาไลน์คุยไลน์เลย รถพี่มีแบตไหมมีคำว่ามีแบตนี่มีมีแต่แบตไม่มีไฟมันเขาเรียกว่าไม่มีแบตนะครับ มีแบตคือแบตต้องมีไฟฟ้า สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่มีก็ไปชาร์จถ้าแบตยังใช้ได้ไม่ได้ก็ หาแบตมาจาก ที่มีสภาพใช้งานได้ หรือ ไม่มีแบตก็แบตเตอรี่รถยนต์เลยนะครับ สิบสอง โวลต์เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ อขอให้เป็น สิบสอง โวลต์ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ โวลต์เอาแบตรถสิบล้อมาใส่ไม่ได้นะครับ สิบสอง โวลต์ลูกใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ มาลองดู ถ้าหากว่าลองแล้วเปิดสวิตช์นะครับ ทั้งสองตัว คลิกสตาร์ทดูแล้วไฟออกหัวเทียน ก็คือ พอถอดแบตสตาร์ทเครื่องติดถอดแบตออกเครื่องยนต์ดับเลย นั่นหมายความว่า regulator นะครับ ถ้าเครื่องยนต์ติดแล้วถอดแบตออกเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ดับนะครับก็คือ regulator ไม่มีปัญหา แต่ถ้าถอดแบตออกเครื่องยนต์ดับนี่มาไล่นี่เลยครับ ไฟที่ขึ้นมาสายสีชมพูมีไฟไหม อ้าวสายสีเหลือง มันอยู่ด้วยกัน สายสีเหลืองมีมั่งไม่มีมั่งอ้าวสายสีชมพูไม่มีอย่างนี้แสดงว่าขดลวดนี้ ไม่ตะกั่วหลุดหรือก็มีแต่ดินอยู่ข้างในนะครับแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดไม่ได้หรือ ขดลวดไหมนะครับ คำว่าไหมไม่ใช่ว่าไม่มีไหม คือช็อตดำ นะครับไหม้ไฟไหม้นะครับ ขดลวดเสียนะครับเนี่ย แต่เราสามารถก่อนที่จะถอดมันอยู่ข้างในเราวัดดูได้นะครับ สายไม่ขาดนะครับเช็คสายด้วยนะครับ เอาโอมิเตอร์นะครับ โอมิเตอร์ ส่วนมากก็อาจจะไม่มีกันนะครับ ผมเคยเห็นรุ่น มิเตอร์เข็มนะครับมัลติมิเตอร์เข็มตัวเล็กๆถูกๆนะตัวละร้อยก็มีนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ก็ไม่แพงสั่ง Lazada สั่ง เยอะแยะนะครับไม่แพง สามสี่ร้อย มาวัด วัดความต้านทานวัดความต่อเนื่องของสายไฟนะครับ สายดีนะครับ วัดไฟออกไม่มีสีขาวไม่มีเลยก็คือ จำเป็น นะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยน แบตเตอรี่มันหมดเป็นนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เครื่องยนต์ติดใช้ไปแบตมันหมดเพราะว่าตัวนี้ไม่เติมเต็มนะครับ regulator ไม่เติมเต็มถ้าขดลวดดีนะครับสายดี แผ่นชาร์จเสียนี่ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไปปัญหา ปัญหาอีกอย่างที่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับใช้ น้ำมันครอบจักรวาลฉีดหน่อยนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจเปิดแล้วมันไม่ต่อกัน มีแต่กันนะครับสวิตช์แฮนด์นะครับ เมื่อเปิดกุญแจคุณก็สามารถเช็คได้นะครับไฟข้ามมาหรือเปล่านะครับข้ามมาสายสีดำไหม เปิดสวิตช์แฮนด์ มาเช็คข้ามมาสายสีดำขาวไหม ไฟเข้ากล่องสีดำขาวมีไฟสิบสองโวลต์มาหรือไม่นะครับก็คือบางทีมันเป็นตะกันนะครับเปิดก็จริงแต่ไฟไม่ไป สายไม่ขาดนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าค่ายไหนรุ่นไหนก็เช็คประมาณนี้นะเหมือนกันนะครับ เอาความเข้าใจเอาหลักการไปนะครับ เมื่อมัน จุดที่หน้าส่วนมากที่เสียนะครับกล่องก็ ไม่ค่อยจะเสียนะครับ อายุรถ สิบยี่สิบ ปีมันก็บางบางกล่องก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะครับถ้าคุณไม่มีเอาแบตเตอรี่มาเช็คจะทำให้คุณเช็คยากขึ้นนะครับ เพราะว่ากล่องนี้มีคอนเดนเซอร์นะครับมีคอนเดนเซอร์ตัวเก็บประจุนะครับอยู่ข้างใน คุณสตาร์ทสักยี่สิบทีนะกว่าจะผลิตไฟขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ใส่แบตนะครับฟังเหตุผลนะครับ ล้อแม่เหล็กตัดผ่านผลิตไฟขึ้นมามาแปลงกว่าจะแปลงเสร็จเป็น ดี ซี กว่าจะเข้าไปเอาคอนเดนเซอร์ดูดเอาหมดเลย ยังไม่ทันได้คายยังไม่อิ่มนะครับยังไม่เต็ม รถกรณีรถจอดนานนะครับ มันก็ ใช้เวลา kick start นานนะครับแต่ถ้าเราลัดก็คือหาแบตมาต่อในลัดเลย นะครับ กล่อง ซี ไอ กินไฟอิ่มอิ่มแล้วคอนเดนเซอร์อิ่มแล้ว นะครับ เปิดปุ๊บไฟเข้าไปเก็บในคอนเดนเซอร์พร้อมที่จะทำงานก็จะมีประกายไฟเอาหัวเทียนวางไว้ข้างนอกนะครับ อ่าอย่าไปจับจับแต่ตัวมันได้นะครับ มันดูดไม่ตายนะครับแต่ร้องนะครับ เออ คล้ายกันครับ รุ่นนี้ก็เหมือนถ้าเป็นค่ายอื่นก็ส่วนมากอายุใกล้เคียงกันก็จะเป็นกระแสตรงนะครับ Nova Dash แอล เอส ถ้าเป็น Honda Yamaha ก็จะเป็น จำไม่ได้ Tiara ยามาฮ่า อะไร โอ้เยอะแยะนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับวงจรจุดระเบิดสำหรับ คาวาซากิคุณก็เห็นสีสายไฟนะครับที่เวลาจะซ่อมก็เปิดคลิปนี้เลยนะครับเปิดคลิปนี้เปิดหยุดเปิดหยุด นะครับเห็นสีสายไฟนะครับ ถ้าเป็นค่ายอื่นมันก็เปลี่ยนสีสายไฟนะครับเขาไม่ก๊อปกันนะครับ เดี๋ยวไปดู ท้ายคลิปนะครับก่อนจบไปดูสี การวัดแผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จตัว ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีส่วนร่วมนะครับ กรณีที่คุณไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วคุณมีมัลติมิเตอร์ไม่มีไปซื้อมาหรือยังไงสักอย่างหนึ่งนะครับ วัดแผ่นชาร์จวัดยังไงนะครับ มีค่าให้นะครับ นี่นะครับแผ่นชาร์จ หงายหน้ามันขึ้นแบบตามรูปเลยนะครับช่องหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับ อันนี้คือตารางนะครับ ผมค้างไว้เลยนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ปรับ มา R คูณ หนึ่ง เค นะครับ นี่ครับ หนึ่ง เค หนึ่ง เค แล้วนะครับ ค่าที่ออกมานะครับ เห็นไหมครับหนึ่งกับหนึ่งก็เป็นศูนย์ หนึ่งกับสอง ได้ประมาณสิบถึงร้อยโอห์มนะครับ หนึ่งกับสาม infinity นะครับเครื่องหมาย infinity หนึ่งกับหนึ่งเข็มไม่ขึ้นหนึ่งกับสามเต็มสเกลนะครับ หนึ่งกับสี่ infinity นะครับสองกับหนึ่งอ่าเท่ากันอันเดียวกันนะครับ อ่าขั้ว ใส่ถูกขั้วด้วยนะครับขั้วลบอ่าขั้วลบมิเตอร์อ่าขั้วบวกมิเตอร์ นะครับ อ่าก็จะมีค่าให้เห็นแค่นี้มีอ่าหนึ่งกับสอง แล้วก็สามกับสี่ อ่าห้าถึงสามสิบโอห์มนะครับ อันนี้คือค่ามาตรฐาน regulator นะครับ แต่มานั่งวัดอย่างนี้ส่วนมากก็ยุ่งยากนะครับก็วัดสายออกเลยนะครับสายออกสี เมื่อกี้ผมบอกสีอะไรครับสีขาวนะครับ สีขาวสายสีขาวที่จะไปแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ วัดไฟออกเป็น ดี ซี ดี ซี เอ ซี คูณ ดี ซี คุณสลับขั้วเข็มก็จะตีกลับนั่นเองนะครับ เอ ซี สลับขั้วเข็มไม่มีอาการนะครับ เดี๋ยวดู มัลติมิเตอร์บางท่านคนใหม่นักเรียนนักศึกษานะครับ ถ้าเราวัดมาโอห์มนี้มิเตอร์มันปล่อยไฟฟ้าออกมานะครับ ปล่อยฟ้า ปล่อยไฟฟ้าออกมาจริงหรือไม่นะครับ ถ้ามันแตะกันในเข็มก็จะขึ้นนะครับ คุณต้อง zero ก่อนวัดนะครับ zero โอห์มก่อนนะครับ ให้มันได้เลขศูนย์นะครับ ด้วยการตัวปรับตัวนี้นะครับ adjust zero adjust นะครับ ไปเรียนรู้ในคลิปนะครับ มีคนสอนเยอะแยะนะครับ ออย่างเช่นว่ามันปล่อยไฟออกมาจริง เดี๋ยวผมว่าไดโอดไดโอดต้องเปล่งแสงนะครับ ถ้าหากว่าใส่ถูกขั้วนะครับ ไดโอดเขาเลือกขั้วนะครับ ดี ซี ไฟที่ออกมาเป็น ดี ซี โวลต์นะครับ จากมัลติมิเตอร์ อ่าเดี๋ยวดูนะครับอ่า เห็นไหมครับ ก็คือปล่อยไฟออกมาเพื่อจะวัด อะไรก็แล้วแต่วัดความต่อเนื่องของสายไฟ เห็น แอล อี ดี เปล่งแสงไหมครับ นี่คือ อ่าไม่ต้องดูมือผมดำนะครับ มือช่างดำดำ สีพ่นสีเมื่อวานมือดำเลยนะครับ วัดให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ ใส่ถูกขั้วก็จะติด วัดไม่ถูกขั้วมันก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าไฟที่ออกมาเป็นกระแสตรงออกมาจากมัลติมิเตอร์นะครับ ประมาณนี้ครับ คลิปยาวจะยาวเกินไปสำหรับ ลีโอ สตาร์ ลีโอ สตาร์ สองจังหวะ รุ่นนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับ พบกันใหม่คาวาซากิรุ่นต่อไปนะครับ ใกล้ๆนี้จะทำเอกสารวงจรไฟฟ้ารวมเล่มนะครับ หากสนใจก็คอมเมนต์ ที่อยู่มาเลยนะครับ ราคาก็จะพยายามแบ่งปันให้ถูกที่สุดนะครับ รวมค่าส่ง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ